จะมาแต่งตัวเป็น Velvet นั่นเองเว้ยถ้าเกิดว่าเขาทุกคนไม่รู้จักว่านางคือใครนะคะ คือนางเป็นตัวใหม่ของหนังเรื่อง Troll เลยทุกคน
Troll
ไม่ใช่ Troll มีม รู้แค่เราจะแกล้งไม่พิมพ์ชื่อแล้วก็จะได้เดินไปหาคนไทยนะ
ทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วที่เราแต่งตัวเนี่ยเราใช้ไอเทมอื่น ทุกคนจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีตัวมันไม่มีอุปกรณ์ของเวลเว่นในเกมนี้หรอกค่ะ
อะไรวะนั่นอะ ใช่ คือแต่เราชอบนางมากเลยนะเว้ยทุกคน คือนางถ้าเกิดทุกคนยังไม่รู้จักว่านางคือใครนะคะ นางคือเป็นตัวร้ายเว้ยทุกคน คือนางจะใช้พลังจากเหล่า troll อะ เอาไปทำให้นางอะร้องเพลงเพราะเว้ย ความจริงคือนางร้องเพลงไม่เพราะ ใช่ไหม
อืม
แถมนางยังเป็นที่มาของมีม Stop attacking me แต่คนไทยก็รู้จักอยู่นะ
Who am I to disagree?
Shut up, shut up.
Trouble the world in the seven scene.
คือเพลงมันติดหูเรามาก
Everybody is looking for something. Some of them want to use you,
คือ Shut up.
use you. Some of them want to use you. Some
เฟม
ร้องเพลง Watch Me Work ให้ฟังหน่อย
ไม่ได้มันติดลิขสิทธิ์
You may I'm amazing. You amazing. And you ugly too. <laughs> เรียกแกงดิ
อืม
If you wanna be famous at me, you're gonna work, gonna work, gonna work. Watch me work.
เฮ้ยชื่อจะรับเพลงมันติดลิขสิทธิ์ถ้าเกิดคลิปนี้ขอติดลิขสิทธิ์ก็ขออภัยด้วยนะคะ คือพอดีว่าเพลงมันติดหูเราจริงๆนะ
ก็ต้องมันชอบอะ ว่าเพลงหยุดเดินไปเดินมาบนตรงคนไทยได้ไหม เติมนี่คนไทย
เอา
ที่ยังพูดอะไรของเพลงเนี่ย How fly flame I gonna how fly
ไอกอนนาเลินดิ ทุกคนคือแบบว่าคือตอนนี้คือแบบว่าคลิป คือคลิปที่เราว่าทำ
เพลงแต่นี่มันเป็นเซิร์ฟคนไทยนะ
คนไทยมันรู้จักแล้วมันชอบปัดเด็ดแล้วก็แบบว่าจะขึ้นมาให้เขาดู
Gonna how I go
อ้ายทำไมมันชอบพิมพ์เริ่มพิมพ์คำว่าเลินตลอดเลยวะ เนี่ยแล้วมันชอบเป็นอย่างนี้แหละ
เพลงอะไรอ่ะ
ก็ Mouse Ranger ไง
ไม่เพลงมันเซิร์ฟคนไทยเพลงพูดภาษาไทย
ก็พี่ไม่รู้ภาคไทยมันร้องไง
ใช่แต่เพลงก็ไม่พูด ไทยดีที่ไอ้เลื่อน how far O L O L
ชิปแล้วมันพูดแหละก็พูดอะไรของเขาอะทุกคนที่เราก็รู้เขาพูดอะไรของเขาก็บอกได้นะ
O L
Travel the world
In the seven scene,
พอละ
everybody's looking for something. Some of them want to abuse you.
ติดลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วแหละ
Some of them want to use you.
Shut up shut up เดี๋ยวเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์
เออ วันนี้มันจะ ASMR แจ็ค
ทุกคนห้ามไปดูคลิปแจ็คพุบนะเว้ยทุกคน
ทุกคนเดี๋ยว
แล้วขอเตือนนะเว้ยทุกคนว่ามันเกรียนมาก
เรามาเปิดคลิปแจ็คพุบ EP หน้าเราเปิดคลิปแจ็คพุบให้ท่านผู้ชมดู แล้วดูปฏิกิริยาของพี่เพลงกันไหม
ไม่อะ
ไม่มันอยากให้เพลงดูเพลงแจ็คพุบมันอะเป็นเพลงที่แจ็คอะกินอึของแจ็คเข้าไป แล้วแจ็คก็ร้องว่า
กินขี้เหรอ
เออ แจ็คมันก็อร่อย อะไรใครพูดว่าเน็ตหลุด
อ๋อไอคนนั้นคนนั้นคนนั้น I gonna learn how fly ทุกคนคงเคยได้ เห็นอยู่
I gonna learn how fly because I can't fly. I and I die because I can't fly.
ชอบลืมตัวร้องเสียงดังมาตลอดเลยไอเด็กเนี่ย โรงแรมวิวที่33
Trouble the world in the seven sea.
มันไม่ชอบร้องตลอดเลยพอเขาหยุดร้องไง
แล้วไอเด็กตืดก่อน
ไอเด็กซึสหุยโรงแรม สวยชะมัดเลย
วิวเหรอ เขาชื่ออะไรนะ
ชื่อวิวชื่อเหมือนช่องเจ้าของช่องเป็นเด็กทูยูเลย
อย่าบอกนะ มาทำอะไรคะ
เราจะเป็นแบบว่าไม่พูดมากนะทุกคน จะเป็นสไตล์เงียบแบบ
ก็โรงแรมไม่ใช่เหรอคะคุณไม่เข้าใจฉันหรอกคะก็นี่มันโรงแรมนี่คะ พัก
คือทุกคนเรารู้สึกเหมือนเจ้าของบ้านคนนี้มันแปลกๆนะ
ขอพักค่ะ คือมันเขียนว่าโรงแรม
แต่ มันไม่ให้เราเข้าไป แน่ๆเลย
ขอพักค่ะ วิว เดี๋ยวจะฟ้องช่อง Happy Mate for You ค่ะดูห้องกันค่ะ โอเคค่ะ คุณจะมาจองห้องอะไรตอนนี้
ก็เวลเว่นขี้เกียจ ข้างบ้านนี่แหละ
Some of them want to you,
ตามสภาพไอ ดอลนะนะ
some of them want to use you, abuse you. Some of them want to get use you. If you want to be famous at me, gonna work,
จัดงาน วันเด็ก
gonna work.
เขาบอกว่าอ๋อที่นี่เขาจะจัดงานวันเด็ก เด็กเด็ก ลืมบอกไปด้วยทุกคนสุขสันต์วันเด็กนะคะขอให้ทุกคนมีความโชคดีมากๆเลยนะคะ
วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยถ่ายคลิป เป็นทำให้แม่ไปโรงเรียนก็ได้มั้ง
วันนี้แม่โดนเขียนหน้าเละเลยเว้ยทุกคนให้คล้ายว่าใครเขียน ไม่ใช่เราแน่นอนเราไม่มีส่วนร่วม
<laughs> ไม่มีอะไรคะ คุณสนับสนุนฉันอย่างดี โอชมี งานวันเด็ก
อุ้ย
แบนอ้าวแบน
อะไรอย่างเราทำเว้นอย่างนี้ We gonna let her find
พี่เพลงเรา เจงคือเขาเผลอกดหรือเปล่าเราไปอีกรอบหนึ่งสิ
Remember my name.
คือว่าเขาบ้าแอนเลยจริงๆ เขาแบนเลยเหรอ
น่าจะใช่
แม่ลองเดินไปดูก่อนไหม
ไม่เป็นไร
เปล่าแค่เดินไปดูเฉยๆ ว่าทำไมเขาแบนอ่ะ โอ้โรงแรมอะไรก็ไม่รู้ไม่น่าอยู่เลย
ใช่
โรงแรมนี่มันกลิ่นเหม็นเน่า สงสัยอาจจะมีซากหมูตายอยู่ก็ได้ อย่าว่าเขาสิ
แกว่าเขาใจเย็นๆ คุณไปต่อยเขาหรือไม่ล่ะ
<laughs>
น้องเรานะเว้ยทุกคนโดนว่านะ แต่ว่าน้องเรานี่ก็เป็นตัวที่ ทำให้คลิปที่เราแบบว่ามีคลิปแบบว่าตลกตลกได้นี่ก็คลิปน้องสาวแจ็คกับตลกตลกได้ก็เพราะว่าน้องเราเป็นคนคิดไอเดียนะ ไม่ตลกมันไม่ชอบใช่ไหม อ่ะเราลองเล่นนะเว้ยทุกคนที่เราบอกว่าไม่ตลกไม่ชอบอ่ะ เราก็ลองเทสมาดูแล้วปรากฏว่าเราลองให้มันพากย์ไม่ตลกในคลิปพี่ชายกันเกิลดูแล้วปรากฏว่ามันก็ทำได้ สรุปคือมันพากย์แบบไม่ตลกได้ใช่ไหม
ใช่ ทุกคนอาจจะมองว่าเราเป็นคนตลกตลอดเวลา แต่เราจริงๆแล้วเราไม่ใช่คนตลกตลอดเวลานะ ส่วนใหญ่อะจะเป็นคนเงียบตลอดเวลาด้วยซ้ำยกเว้นที่บ้านนะที่บ้านก็จะค่อนข้างกวน แต่ที่โรงเรียนจะค่อนข้างเงียบแล้วก็ไม่ค่อยยิ้ม
แถมมันยังชอบดูแจ็คส์พุบด้วย
<laughs> Jack's poop Jack's poop <laughs> Jack's poop Jack's poop เออใครอยากดูคลิป Jack's poop นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
ไม่ต้องให้มันดูหรอกนะท่านผู้ชมครูปิดหนีไปหมดแล้ว
เออก่อนเอาเถอะนะเผื่ออาจจะมีคนเกรียนอยากดู
ไม่แล้วก็ไม่ มันเป็นคลิปที่stupid มากเลยเราเตือนแล้วนะ
น่า
แต่ โอเคอ่ะตอนนี้เราก็จะจบคลิปแล้วนะ
แต่บางคนเขาชอบไง
เราก็จะจบคลิปแล้วนะ
Jack's poop Jack's poop
เดี๋ยวจะออกพาออกไปดูรูปของเวลเว่นนะคะถ้ารูปต้นฉบับเลยถ้าเกิดทุกคนยังไม่รู้จักนะ และนี่คือรูป original ของนะ
Sweet dream are made of the end.
ติดลิขสิทธิ์
Am I to disagree?
ไอคนติดโทรศัพท์
Travel the world in the seven seas.
อันนี้คือจะเป็นรูปของเวลเว่นนะคะ
Okay,
นี่
everybody is looking for something.
ก็แต่งตัวเหมือนไหมก็บอกได้นะคะ
คน 18 บวก
เราแต่งตัวเหมือนไหมก็บอกได้นะคะ โอเค แค่นี้นะคะ
Travel the world.